สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องยายฉิมนะคะ ท่านผู้ชมกดติดตามช่องยายฉิมด้วยนะคะ ยายฉิมแนะนำปัญหา ข้อสงสัยนะคะ ท่านผู้ชมสงสัยไหมว่า เป็นความเชื่อนะคะ มีคนบอกว่าการบี้ตัวเห็บนะคะ เห็บหมา เห็บน้องหมาหรือเห็บสุนัขนะคะ จนท้องแตก จะเสี่ยงทำให้ลูกเห็บกระจายตัวออกมาเป็นจำนวนเยอะ ห้ามทำกันจริงไหมคะ จริงหรือเปล่า เห็บสุนัขห้ามบี้เพราะมันมีไข่และมันจะขยายตัวเติบโตขึ้นมา อีกเป็นจำนวนมาก อันนี้เรื่องจริงหรือไม่นะคะ ขอตอบว่าไม่จริงค่ะ สาเหตุที่ห้ามบี้เห็บที่เก็บมาจากตัวของสุนัขก็เพราะว่ามันสกปรก มีเชื้อโรคแต่ไม่ใช่ว่ามันจะมีไข่ออกมาแล้วจะเติบโตนอกร่างกายเห็บได้นะคะ เรามารู้จักเห็บกันก่อน เห็บที่พบได้ในคนสัตว์เลี้ยงนะคะ เห็บที่พบในไทยมักจะเป็นเห็บสุนัขสีน้ำตาล ชอบกินเลือดเป็นอาหาร ชอบอาศัยบนตัวสุนัข แต่ก็สามารถกัดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆได้รวมถึงคนนะคะ ทีนี้อันตรายของเห็บ การที่สุนัขติดเห็บโดนเห็บกัดและถ้าเห็บนั้นมีเชื้อโรคโดยปริมาณที่มากก็สามารถทำให้สุนัขของเราป่วยเป็นโรคที่ นำพาหะโดยเห็บได้นะคะ รวมถึงคนเราก็สามารถติดโรคจากเห็บได้ด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าโรคติดเชื้อจากเห็บที่สำคัญในสุนัขนะคะ ในสุนัข ก็คือโรคพยาธิเม็ดเลือดที่ทำให้สุนัขของเราเกิดอาการซึมไม่กินอาหาร เยื่อเมือกเช่นเหงือก เหงือกมีสีซีดจากภาวะโลหิตจาง ปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลจากเม็ดเลือดแดงที่ถูกทำลาย อาจมีอาการรุนแรงเช่นอาการทางระบบประสาทภาวะไตวายเฉียบพลัน จนถึงสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้นะคะ และ โรคที่เกิดจากเห็บ ในคนนะคะ ที่นำโดยเห็บก็เป็นโรคลาย โรคไข้เห็บ โรคทูลาริเมียนะคะ ติดเชื้อจากเห็บ ทีนี้เมื่อเป็น เมื่อโดนเห็บกัดแล้ว อาการเมื่อโดนเห็บกัดนะคะ ผู้ที่โดนเห็บกัดมักมีอาการที่ผิวหนัง มีจุดสีแดง จุดเลือดเลือด จุดเลือดเล็กๆ สีแดง มีอาการคัน อาจมีอาการแพ้ มีผื่นขึ้น เป็นแผลพุพองนะคะ หายใจติดขัดในกรณีที่มีอาการแพ้รุนแรงได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าในตัวเห็บมีไข่เห็บอยู่ อยู่จริงหรือไม่นะคะ เห็บสุนัขสีน้ำตาลมีแปดขา ลำตัวแบน เมื่อกินเลือดตัวข้อจะพองขึ้นนะคะ มีขนาดต่างกันไปตามระยะวงจรชีวิต ตั้งตัวตัวเล็ก เมื่อกินเลือดเข้าไปข้อจะขยายจนตัวใหญ่ โตเต่ง โดยทั่วไปวงจรชีวิตของเห็บสุนัขจะเริ่มจากไข่และฟักเป็นตัวอ่อน กินเลือดบนตัวสุนัขแล้วกระโดดออกจากตัวสุนัขมาโตลอกคราบในสิ่งแวดล้อมจนเป็นตัวอ่อน เมื่อเป็นตัวอ่อนแล้วก็กลับขึ้นไปกินเลือดบนตัวสุนัขต่อนะคะ แล้วกินอิ่มแล้วก็กระโดดออกมาโตลอกคราบในสิ่งแวดล้อมอีกจนกลายเป็นตัวเต็มวัยนะคะ อันนี้คือวงจรของเห็บ ตอนเป็นตัวโตเต็มวัยนะคะ มันจะกลับไปอาศัยกินเลือดบนตัวสุนัขอีก โดยเห็บตัวเมียและเห็บตัวผู้จะผสมพันธุ์กัน แล้วเห็บตัวเมียจะกินเลือดจนอิ่ม ตัวใหญ่อ้วนกลมก่อนที่ เห็บตัวเมียจะลงจากตัวสุนัขเพื่อไปวางไข่ในสิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อตามพื้นตามที่อยู่อาศัยของสิ่งแวดล้อม เห็บตัวเมียก็จะใช้เวลาวางไข่ เมื่อวางไข่แล้ว แม่มันก็จะแห้งตาย ตัวแม่ก็จะแห้งตาย ไข่ของเห็บก็จะถูกปกป้องด้วยของเหลวคล้ายขี้ผึ้งที่เห็บตัวเมียผลิตขึ้นมาก่อนนะคะ จึงจะฟักออกมาเป็นตัวอ่อนอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่จะพบตัวเมียที่มีไข่อยู่ในท้องแล้ว จากบนตัวของสุนัขนะคะ จะมีโอกาสน้อยมาก เพราะตัวเมียต้องลงจากตัวสุนัขมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมและใช้เวลาในการสร้างไข่ขึ้นมาในท้องนะคะ หรือถ้าบังเอิญบังเอิญเราได้บี้เห็บตัวเมียที่มีไข่ในตัวอยู่จริงๆ โอกาสที่ไข่เหล่านั้นจะเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนเห็บได้ก็น้อยมากเช่นกัน เพราะไม่มีสารห่อหุ้มไข่ที่คอยปกป้องไข่จากสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมจากแม่เห็บนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าการบี้เห็บ จึงไม่ทำให้เกิดการแพร่พันธุ์ต่อของเห็บเพิ่มมากขึ้นนะคะ การบี้เห็บอันตรายหรือไม่ควรกำจัดเห็บอย่างไรถึงจะปลอดภัย การบี้เห็บนะคะ หลังจากที่ว่าเราดึงเห็บจากตัวสุนัขแล้ว หาเห็บไอ้หมานั่นเอง เราก็ไม่ควรกระทำไม่ควรบี้ เพราะทำให้เกิดความสกปรก หยะแหยง และอาจแพร่กระจายของเชื้อโรคที่อยู่ในตัวเห็บ โดยเฉพาะเชื้อโรคหลายชนิดที่เจริญอยู่ในต่อมน้ำลายของเห็บนะคะ หากเราต้องการกำจัดเห็บจริงๆที่เราดึงออกมา เราก็ทำได้ไม่ยากเพียงแค่ หยอดเห็บลงไปในขวดที่ใส่น้ำเปล่าและปิดฝาไม่นานมันก็จะตุยนะคะ ตุยไปเอง นอกจากกำจัดเห็บสุนัขด้วยการดึงออกมาแล้ว เรายังมีผลิตภัณฑ์ยาเพื่อใช้ในการกำจัดเห็บที่อยู่บนตัวสุนัขอีกหลายรูปแบบ เช่น เรามียาหยอด ยาหยดนะคะ ยาหยดหลังสุนัข ยากิน ปลอกคอ หรือแชมพูสำหรับอาบน้ำนะคะ และอีกหลายอย่าง ส่วนการกำจัดเห็บในสิ่งแวดล้อมก็ต้องทำควบคู่ไปพร้อมกับการกำจัดเห็บที่อยู่บนตัวสุนัขนะคะ เจ้าของสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ยาที่สามารถฆ่าตัวอ่อนไข่และตัวโตเต็มวัยของเห็บได้ มาทำความสะอาดบริเวณบ้านและบริเวณที่นอนของสุนัข ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาถูพื้น น้ำยาที่สามารถใช้ราดพื้น ฉีดพ่นในซอกมุมต่างๆของบ้านที่มีโอกาสเป็นแหล่งที่อยู่ของเห็บได้นะคะ หรือการซักทำความสะอาดด้วยผงซักฟอก กำจัดเห็บให้ปลอดภัยกับตัวผู้อยู่อาศัยนะคะ อย่าไปบี้มันนะคะ สกปรก
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ